สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้เราอยู่ในเกม World Tank Blitz กันอีกเช่นเคยนะก็วันนี้เราจะมาพูดถึงรถถังคันหนึ่งที่ผมว่าน่าจะเห็นได้ใน การเล่นสมัยนี้ค่อนข้างน้อยลงเยอะแล้วประมาณหนึ่งเหมือนกันนะ มันจะเป็นอย่างนั้นเพราะอะไร มาดูกัน ก็และนี่เราอยู่กับ T44 -100แล้วกันผมอ่านไงวะ T44 100แล้วกันผมขออ่านนี้แล้วกันนะครับก็ <laughs> ขออนุญาตอ่านนี้นะติดปากกันนะก็แน่นอนว่า T400 เนี่ยมันเป็นรถที่ค่อนข้างแบบว่า ก็ต้องบอกว่าเก่าแล้วอ่ะหลายปีแล้วประมาณนึงเหมือนกันผมจำไม่ได้ว่าเป็นรถกี่ปีนะแต่ผมจำได้ว่ารถคันนี้ผมมีมานานมากแล้วแหละ จำไม่ได้ว่ามันแจกหรือว่าหรือยังไงผมมีอ่ะแต่ว่ามันเป็นรถที่ค่อนข้างเก่ามากแล้วเหมือนกันนั่นก็เป็นสาเหตุหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้เราไม่ค่อยเห็นรถคันนี้แต่ว่า ทำไมเราถึงไม่ค่อยเห็นรถคันนี้จริงๆมันมีอะไรมากกว่านั้นนะก็มาพูดถึงกันหน่อยแล้วกันนะก็ T44 เนี่ยก็100เนี่ยเป็นรถสหภาพโซเวียตนะหรือว่ารถโซเวียตแล้วกันของระดับ8รถถังกลางนะก็ status ก็จะประมาณนี้แน่นอนว่า T44 100เป็นรถถังทองนะก็ด้วยความที่เป็นรถถังทองก็แบบว่าเราไม่สามารถขายเป็น ไม่ขายมันขายเป็นทองได้นะก็หมายความว่าจะห่วยหรือดีเราก็ต้องเก็บไว้นะเราคงไม่ขายหรอกใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม ไม่หรอกเนาะไม่ขายหรอกเนาะอ่ะ ก็ T44 100เนี่ยก็แน่นอนว่ามาดู status กันผมจะเป็น status ประมาณนี้กันนะเดี๋ยวก็อาจจะให้ดูอีกที status ก็เลื่อน 1404 อ่ะมาดูเกาะตัวถังกันนะ97 545เกาะป้อมปืน120 100 100ก็เอาจริงไหม เลขมันค่อนข้างน้อยนะ ก็คงไม่ต้องคาดเดานะว่ามันจะหนาหรือบางนะสำคัญนี้ก็ค่อนข้างแบบว่า ว้าวว้าวอะไรล่ะ แม่งว้าวอะไรอันนี้แต่อย่างว่ามันเป็นรถถังเก่าเราก็เข้าใจได้นะอ่ะโอกาสไฟไหม้เมื่อถูกชน15ระยะมองเห็น296อันนี้บวก item นะซ่อนตัว47 40 10นะแล้วก็มาดูปืนกันปืนเป็นขนาด100มิลลิเมตรนะก็ส่วนมากก็น่าจะประมาณนี้ของรัสเซียปืน100มิลลิเมตรอ่ะเดี๋ยวว่ากันนะ ก็ภาษาหายตอนนาที2170นะเวลาบรรจุ 7.74 นะ status ดูใช้ได้นะแต่จอเกาะ180 235 50แล้วก็แสงเฉลี่ย280 240 350นะก็ดูเหมือนไม่ค่อยมีอะไรใช่ไหมไม่ค่อยมีอะไรใช่ไหมดูความแม่นปืนอุ้ยก็ดูแม่นใช่ไหมแต่นี่ใส่ปรับเสถียรนะ2เนี่ยถ้าไม่ใส่ก็จะประมาณ 0.3 ซึ่งก็ ถือว่ากลางๆนะเพราะว่านี่คือใส่ปรับเสถียรแล้วยังได้ประมาณนี้ก็ระยะเวลา 3.8 มาดูมุมกดกันแล้วกันมุมกดก็ หันขึ้น20ลงลบ5ลบ5เหรอ มัน นั่นแหละมุมกดลบ5สองรถถังกลางก็ถือว่าค่อนข้างจะนรกใช้ได้เลยแบบค่อนข้าง นั่นแหละนะ รถคนเล่นรถถังหนักรถถังกลางสมัยนี้ก็คงไม่ค่อยได้รู้สึกสินะ-5น่ะมันทรมานแค่ไหน นั่นแหละมันทรมานอยู่อ่ะส่วนความเร็วการเคลื่อนที่ก็เดินหน้า51ถอยหลัง20ก็ถือเป็นรถถังที่เร็วนะก็รถถังกลางส่วนมากก็เร็วแหละอาจจะไม่ได้ต่างกันมากนะมานี้ อ่ะเดี๋ยวเราให้มาดูเกาะกันหน่อยแล้วกันนะสำหรับ TC 400นะอ่ะเราจะให้ดูผ่านบิสคิทนะอันนี้เผื่อใครอยากจะเอาให้ดูนะก็คลิปที่แล้วใช้ยังไงคลิปนี้ก็ใช้เงี้ย อันนี้เราให้ดูคร่าวๆเลยก็ ความหนาบางคันนี้ก็ มี space armor ตรงนี้หน่อยนึงก็ถือว่าไม่ได้หนามากแล้วก็มี space armor ข้างๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีนึงแล้วถึงมันจะ6 มิลลิเมตรเลยก็ไม่ได้ช่วยอะไรเยอะนะ เดี๋ยวให้ดูหลักๆก็ คุณเห็นไหมว่าเกาะมันค่อนข้างแบบ มันทำมุมก็ได้นะแต่แบบ ทำทำไม นั่นแหละนะมันแบบเกาะมันก็จะเห็นได้ว่าจุดอ่อนเขาชัดเจนนะแบบเกาะตัวถังนี่คือคาดหวังว่าเด้งไม่ได้นะและด้วยความที่คันนี้มุมกดมัน-5เห็นไหม อ่ะ-5นี่เห็นไหม เขียวว้าว แม่งว้าวเลยขาวจั๊วเยี่ย ขาวเกินเนี่ยยิงเข้าทุกเม็ดเลยนี่คือใช้คันเดียวกันยิงนะเดี๋ยวผมให้ดูหน่อยแล้วกันว่าถ้าเจอพวกระดับ7จะเป็นยังไง เอาส่วนมากถ้าเราเจอคงเจอรถถังกลางนะแบบเราเจอหน้ากันเนี้ยขนาดดี เอาที่แบบผมว่าเราน่าจะได้เห็นบ่อยๆนะ บ่อยๆอ่ะช่วงนี้น่าจะฮาศาสตร์ใช่ไหมเพราะว่าเราบอกว่ามีรถพวกบัญชีพิเศษอยู่ ก็ ถ้าเล่นเนินก็ยังพอสู้ได้บ้างเห็นไหมแต่ว่าถ้าอีกฝั่งกดลูกทอง เฮ้ยก็ใช้ได้นะแต่คุณสังเกตไหมหัวบางมากเลยนะ คุณสังเกตไหมหัวบางมากเลยนะ เนี่ยถ้าเจอระดับ7หัวยังบางขนาดเนี้ยคุณไม่ต้องคาดหวังเลยถ้าเจอยานพิฆาตจะขนาดไหนอ่ะ เนี่ยแบบ เจอระดับ7ยังไม่ค่อยกลัวเห็นไหมถ้าเจอหันหน้าอย่างเงี้ยกดลูกทองยัดเอาเห็นไหม ขาวจั๊วเลยรถอะไรโคตรบางเลย <laughs> นั่นแหละนะแต่ว่ามันรถเก่านะแต่ TC 400นะให้ดูคร่าวๆว่าเกาะมันจะประมาณไหนก็แน่นอนว่าอาจจะทำมุมได้บ้างนะถ้าเจอพวกผู้คีนะเพราะว่ามี Space Armor อยู่ไหม Space Armor มันจะช่วยตรงนี้ได้นะ เห็นไหมแต่ว่า นั่นแหละเกาะก็จะประมาณนี้ก็คาดหวังอะไรไม่ได้แล้วเห็นไหมจุดอ่อนนอกจากไอ้ตรงนี้นะคุณเห็นหัวไหมหัวก็ยิงได้นะปืนไหนแม่นพอยิงได้นะ เนี่ย ยิ่งแบบว่ายิ่งอยู่สูงกว่านิดนึงเห็นไหมยิงได้เต็มหมดเลยไหมจุดเนี้ย ค่อนข้างอันตรายแต่คันนี้ก็ถือว่าเป็นรถค่อนข้างเก่านะก็เขามันสภาพนี้แหละรถเก่าจะประมาณนี้ อ่ะอันนี้ให้ดูคร่าวๆแล้วกันอ่ะเดี๋ยวขอแยกไปเทียบกับพวกรถถังกลางของโซเวียตหน่อยแล้วกันนะเทียบกับแค่โซเวียตก็พอนะเพราะผมมองว่าแค่เทียบก็ค่อนข้างดูแย่แล้วก็เข้าใจได้รถมันเก่าแล้วอ่ะ เดี๋ยวให้ดู stat คร่าวๆแล้วกันอ่ะดู damage ต่อนาทีก็ อาจจะดูดีกว่านิดหน่อยนะแต่ผมมองว่าเกิน 2,000 ก็ถือว่าทั่วไปนะอันนี้อาจจะดูแย่หน่อยเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นปืน110 มม.นะไอ้คันนี้อาจจะดูแต่งนะแปลกๆนะเอามาเทียบแต่ก็เอาให้ดู stat แล้วกันประมาณนี้ อาจจะดูยิงเร็วกว่าชาวบ้านนิดนึงเห็นไหม เหมือนดูดีนะเหมือนดูดีนะจอเกาะก็นะอาจจะดูแบบน้อยนิดหน่อยอันนี้เท่ากันกับอันนี้มากกว่าอันนี้แล้วไง damage เจาะตรงนี้100 มิลลิเมตรเหมือนกันเนี่ยส่วนมากไม่ค่อยต่างกันมี2คันนี้ต่างกันนะแต่เอามาเทียบดีนะแล้วก็ ความเร็วกระสุน อันนี้อาจจะดูมาตรฐานนะคันอื่นดูเร็วกว่ากระสุนคันอื่นเร็วกว่าก็ช้าถือว่าช้าอยู่ด้วยความรถเก่านะ เล็ง โอ้คันนี้เล็งเร็วมากเทียบ1วิพอเทียบกันแล้วก็จะประมาณนี้ เห็นไหม เนี่ยพอเทียบคันอื่นแล้วอันนี้อาจจะดูแม่นหน่อยนะคันอื่นอาจจะดูเป้ากระจายนิดหน่อยนะอันนี้ก็ต่างกันประมาณนึงเดี๋ยวมาให้ดูสิ่งที่สำคัญดีกว่าที่ทำให้คันนี้มันดูเล่นลำบากนะ คืออย่างแรกเลยเดี๋ยวดู damage ก่อน damage ประมาณนี้ใช่ไหม damage มันดูปกติใช่ไหม แล้วทำไมมันดูแย่ล่ะอย่างแรกเลยเมื่อมึงกดที่ผมบอกด้วยการที่มันเป็นรถเก่าแล้วนะเห็นไหม เนี่ยไอ้คันนี้-5จริงแต่อย่าลืมว่าปืนมัน120ไงก็เลยเข้าใจได้แล้วคันนี้มีเกาะที่ผมว่ายังมากกว่าคันนี้นะถ้าจำไม่ผิดนะก็ เนี่ยมุมกด-5มันเป็นอะไรที่แบบ pain point มากสำหรับรถเก่าๆอ่ะแบบโซเวียตเองอ่ะหลายคันยังมีแบบมุมกด106ยัง-6อะไรเงี้ย อย่าง-7 -8เนี้ยมันจะเล่นง่ายกว่าไงแบบรถถังกลางสมัยเนี้ยผมมองว่านอกจากไวแล้วมันควรจะมีเรื่องเกาะแล้วก็มีเรื่องมุมกดด้วยที่ทำให้แบบเราเล่นได้ง่ายขึ้นนะซึ่งที่400ไม่มีครับ-5นี่คือ ก็แทบจะบอกว่า จ้องหน้ากันแบบไม่อยู่สูงกว่าแล้วอ่ะ <laughs> เพราะว่าแม่งกดไม่ลง <laughs> ส่วนความเร็วก็ ถือว่าเร็วกว่าช้ากว่าคันอื่นอยู่แต่ก็มีเร็วกว่าบางคันนะ ประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูเกาะหน่อยแล้วกันมันดูตรงไหนวะ น่าจะไม่มีป่ะแต่ว่า ก็ ไม่รู้ว่าเกาะมันค่อนข้างบางอ่ะเมื่อเอามาส่องแล้วเนี่ยไหมก็ค่อนข้างยิงยากนะเอาว่าประมาณนี้แล้วกันก็ คือแบบ stat มันอาจจะดูแบบไม่ได้ต่างอะไรกันเยอะใช่ไหมแต่มันมีเหตุผลอยู่ทำไมเขาให้ item นี้มา นี่กระสุนปืนใหญ่ทังสเตนนะ แล้วก็เกราะปฏิกิริยานะเพราะว่าอย่างแรกเลย damage จริงๆเวลาเราเล่นอ่ะ damage เฉลี่ยจริงๆเวลาเราเล่นอ่ะถ้าผมแบบว่าเท่าที่เล่นมาแล้วก็จากคนดูบอกมาก็คืออย่างแรกเลย damage เฉลี่ยคันนี้สุ่มค่อนข้างแย่นะแย่ถึงขั้นต้องมีทังสเตนให้มันอ่ะ ทั้งที่เลขด้านหน้าเนี่ยมันเหมือนกันนะเนี่ยเลขด้านหน้ามันอาจจะดูไม่ต่างคนอื่นใช่ไหมแต่ว่า เวลาเล่นจริงๆอ่ะ damage เฉลี่ยค่อนข้างออกมาแย่มาก เลยต้องมีกระสุนทังสเตนมาช่วยนะปืนใหญ่ทังสเตนที่ทำให้แบบ แบบว่า RNG น้อยลงอ่ะทำให้ damage เฉลี่ยดีขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็มีเกราะปฏิกิริยาลดความเสียหายจากกระสุนทุกชนิดระเบิดแรงสูงเพราะว่าเกราะมันบางนะคันนี้ต้องมี มีถึง2 item เลยที่ทำให้เล่นง่ายขึ้นแล้วก็มีเล็งเร็วด้วยแล้วก็มีกำลังเครื่องยนต์มาปรับปรุงอุ้ยอันนี้ผมลืมแล้วมีก็อันนี้ก็เห็นไหมมี item ทุกอย่างเลยคุณคิดเอาว่ารถ meta แม่งโดนเอาออกหมดแล้วเพราะว่าเก่งเกินไปไงมีพวกนี้แต่ว่าไอ้คันเนี้ย คุณคิดเอามีทุกอันเลยเดี๋ยวเคยแม่งมีทุกอันเลย หมายความว่าไงอะ เอาว่าประมาณนี้เดี๋ยวดูไฮไลท์เลยกันเดี๋ยวคุณจะเห็นความลำบากเวลาเล่น TT 400นะ ประมาณนี้อาจจะไม่พูดเยอะคันนี้เพราะว่าคุณเห็นก่อนแล้วใช่ไหมว่ามันเล่นยากแค่ไหนผมกด-5ผมพูดแค่นี้คุณก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแล้วอ่ะตอนนี้ผมเอากรอบปฏิกิริยามานะ อย่างเวลาจริงก็เหมือนรถถังกลางทั่วไปอ่ะแต่เวลาเล่นก็คงต้องเล่นแบบปกติเนาะถ้าเล่นแบบแปลกๆมันก็คงไม่ได้ใช้ประโยชน์มานะ ค้างตัวก็ดูเหมือนไม่มีอะไรใช่ไม่มีอะไรใช่อ๋อไม่มีอะไรเนาะแล้วก็วิ่งมา ก็คันนี้หลักๆก็ ผมว่ามันเป็นเรื่องมุมกดอ่ะ จากการใช้งานแล้วอ่ะ สมัยก่อนผมยังไม่รู้ผมก็ไม่รู้สึกอย่างนี้นะแต่พอมาเล่นรู้สึกว่ามันตกเมตาว่ะคันนี้มันเก่าไปอ่ะเนี่ยนะคุณเห็นไหมเดินแค่นี้ ผมยังต้องมาโผล่ไปสุดตัวเพื่อยิงอ่ะไม่ต้องหวังเด้ง มันหวังเด้งไม่ได้เลยเห็นไหมอันนี้ damage ก็ยิงไป273นะก็ดูไม่มีอะไรใช่ไหมดูไม่มีอะไรแต่ก็ damage ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนะ อันนี้ดูเด้งได้นะดูเด้งได้ก็งงกันเด้งได้ไงวะ โดนตีนะ อันนี้ก็ เดี๋ยวผมจะให้ดูความลำบากของการเล่นนะว่าไอการที่มุมกด-5มันเป็นยังไงเนี่ยมันจะดูอึดอัดนิดนึงดูนี่เรารู้ตัวแล้วแล้วก็เหมือนรถถังกลางอ่ะหาข้อมูลอะไรเงี้ย เราก็เจอรถถังกลางก็ชนกับรถถังกลางซึ่งตอนนี้เลือดเราเยอะกว่าเราได้เปรียบนะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าทำไมมันถึง อนาถหน่อยเวลาเล่น นี่ก็หลอกล่ออันนี้ยิงไม่ได้ ล่อ เห็นไหมมัน damage เฉลี่ยไหมแปลกๆไหม แบบต่ำมาเฉลี่ยแบบหลายๆนัดแล้วนะนี่ผมกดกรอบริยานะเห็นไหม ดูเขาดิเขาไม่มีความเกรงกลัวผมเลย ไอ้เหี้ย ดูอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูจุดนี้อ่ะ โอ้ยไม่ทันว่ะคุณเห็นไหมแวบๆอ่ะจังหวะแรกอ่ะที่แบบว่ามันเข้ามาประชิดผมคุณเห็นไหมว่ามุมกดปืนผมมันค่อนข้างแบบว่าน้อยอ่ะดังนั้นแบบบางทีอ่ะมันมีโอกาสยิงติดปืนได้ไง อันนี้ไม่มีอะไรมั้งถ้าจำไม่ผิด เห็นไหมมุมกดมันจะ อีกนิดนึงอะไรเงี้ยกูต้องลงอ่ะ อีกนิดนึงอีกนิดนึงกดไม่ถึง เดี๋ยวได้ดูตรงนี้ก็ ไอ้จุดหนึ่ง ขึ้นมา นะมุมกด-5มันแบบมันจะอึดอัดใช่ไหมแบบเวลาจะโผล่เนี่ยคุณเห็นไหมเนี่ยผมต้องโผล่แบบผมต้องโผล่ทั้งตัวเลยเพื่อจะยิงมันอ่ะ ปืนผมแบบมันจะเงยขึ้นฟ้าคุณเห็นไหมผมกดสุดแล้วนะเมื่อกี้แบบมันแบบ มันกดไม่ลง-5มันกดไม่ลง ส่วนเงินก็ เก่าแล้วก็เข้าใจได้จริงๆแบบเนี่ย1,700ไม่มีอะไรเนี่ยอันนี้ก็มีอะไร ดูในเกมหน่อยกันน่าจะมีอะไรให้ดูมั้ง คือเลขคือมันเป็นเกาะที่แบบว่ามีแบบมีไม่ค่อยจะมีอ่ะ รถเก่าแล้วก็ประมาณนี้แหละ อยู่ในยุคที่แบบว่ารถค่อนข้างน่าเศร้านะ อ่ะก็พร้อมตัว ปิดนี้ก่อน ก็เวลาเล่นมันก็เหมือนรถถังกลางปกติแต่ว่ามันอาจจะแบบมันอาจจะลุกเล่นได้น้อยแหละเพราะว่ามุมกดมัน-5มันทำให้ได้ลำบากเอาเป็นว่ามันคุณจะเห็นความลำบากอย่างเงี้ยแบบนิดๆหน่อยๆอ่ะนิดๆหน่อยๆที่คันอื่นเขาแบบไม่ต้องลำบากอ่ะแต่กูกลับลำบากเพราะว่าแบบมุมกดแม่งกดไม่ลงอ่ะแบบเฮ้ยนิดนึงกูจะยิงได้แล้วแต่กูต้องโผล่ทั้งตัว อันนี้ก็ยิงไปไม่โดนนะ เรารีบยิงไงแต่คุณเห็นไหมเวลาผมโผล่ผมต้องโผล่ทั้งตัวเลยนะเวลาเล่นไอ้คันเนี้ย ในขณะที่คันอื่นอ่ะบางทีอ่ะ บอกว่าใช้มุมกดโผล่แล้วโผล่อาจจะโผล่ตัวบ้างแต่ไม่ได้โผล่เยอะขนาดนี้นะคุณเห็นไหมคุณเห็นไหมว่าผมกดไม่ลงอ่ะคุณเห็นไหมว่าผมกดไม่ลงอ่ะบางคันอาจจะยิงได้นะ แต่คันนี้ไม่ได้ไงคันนี้แบบเนี่ยดูดิ โอ้โหแล้วกูโดน2 เม็ดเลยเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมคุณเห็นไหม มัน คุณเห็นไหมว่าไทเกอร์ยังไม่กลัวผมอ่ะ ดูดิโดนไปครึ่งหลอดแล้วอ่ะชิบเป๋ง อันนี้ก็ยิงเด้ง ไอ้เรื่องปืนเจาะเนี่ยผมว่ามันยังไม่ขนาดนั้นอ่ะมันก็เจาะทั่วไปอ่ะแต่ damage เฉลี่ยผมก็แอบรู้สึกมันน้อยกว่าเฉลี่ยจริงเขาถึงให้มาอ่ะอันนี้ผมใส่นี่นะ ก็เลยนะที่ทำให้กระสุนทังสเตนทำให้ยิงแรงขึ้นนะอันนี้ผมใส่มานะรอบนี้ใส่ทังสเตนนะก็ มาดูกันว่า damage เฉลี่ยจะดีขึ้นไหมเดี๋ยวดูก่อนมีจังหวะให้ใช้ป่ะอันนี้ผมหลบก่อน เดี๋ยวคุณดูตรงนี้นะอันนี้ผมยิงเช็คนะ อันนี้ผมไม่ได้จะเอามีนะเพราะผมเห็นใน map อยู่รอบหนึ่ง ดูว่า เห็นไหมเห็นไหม โดนนะโดนนะเข้าหรือเปล่าไม่รู้อะแต่ว่ายิงโดนนะ อันนี้คือวิธีเช็คอย่างหนึ่งว่าเรายิง blind shot แล้วโดนหรือเปล่า ดูนะ โดนนะที่สองนะนี่นะ เอาหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ผมบอกเลยว่าทำให้ศัตรูอะบอกว่า โดนเราปั่นป่วนศัตรูได้อันนี้ยิงไปไม่โดนแล้วอันนี้เราเช็คได้นะเพราะว่า skill เนี้ยมันไม่ขึ้นมั่วๆนะเราต้องยิงโดนแบบเข้าหรือเปล่าไม่แน่ใจต้องไปอ่านเงื่อนไขดีๆแบบว่าแค่ยิงโดนศัตรูแบบไม่เข้าเลือดอ่ะแบบแค่กระทบเป้าหมายเงี้ย อันนี้ก็เป็นการเช็คได้ว่าศัตรูอยู่หรือไม่นะ มาดูกันนะเดี๋ยวคุณเห็นไหมระดับ7นะระดับ7นะ ใส่แล้วเห็นไหมโอ้พอใส่จะเป็นเฉลี่ยดีขึ้นเลยเห็นไหม ใส่จะเป็นเฉลี่ยดีขึ้นเลยอันนี้ดูเด้งนะเด้งนะ เห็นไหมพอใส่ทังสเตนแล้วดีขึ้นเลยเห็นไหมแต่อย่างที่บอกว่าทังสเตนนะมันอยู่แค่15 วิ เนี่ยมันก็เหมือนกดทีนึงยิงได้แค่2นัดอ่ะดังนั้นก็อาจจะไม่ได้ใช้เท่าไหร่ เพราะว่ามันเหมือนใช้แบบว่าเอามาสู้ trade กันแบบบอกว่า trade เอาเลือดอ่ะคุ้มอยู่ยาวๆอะไรเงี้ยผมยิงได้แค่2นัดอ่ะดูจากเวลาโหลดแล้วอ่ะกดโหลดไว้ด้วย กูดาวนานด้วยไหม อันนี้ก็ ยิง อันนี้ก็จะดูไม่ค่อยได้โชว์อะไรนะคือหลักๆก็คือการเก็บอ่ะนะ อันนี้ผมก็เล็งไทเกอร์นะ อันนี้จะตลกตรงที่ผมยิงไม่เข้าเองอันนี้นะ มันเป็นรถที่ รับอะไรก็เด้งไม่ค่อยได้อะนะ ว่า ถ้าฝั่งแบบเล็งดีๆอะนะอันนี้ก็ยิง นี่เข้านะอันนี้เข้านะอันนี้เราก็ฉีกเป้านะเราฉีกเป้าให้แบบ ไหนเวลาเล่นคือเราต้องเล่นให้ฉีกเป้าอ่ะแบบให้ศัตรูยิงเราแบบดูนะดูนะนี่ เด้งด้วยโอ้ แม่ อันนี้เราก็จะพยายามยิงนั้นซึ่งไม่ทันนะ ประมาณนี้เห็นไหมแต่ยิงไปเนี่ย last shot หมดเลย1,200 3 10นี่ยิงเด้ง น่าจะนะหรือบล็อกกระสุนวะ น่าจะบล็อกกระสุนมั้งถ้าจำไม่ผิด บล็อกกระสุนไม่ใช่นี่ว่ามั่วเฮียมั่ว มั่ว แล้วตังก็โอ้โห เดี๋ยวนะ โอ้โหตังโคตรน้อยเลยนี่เป็นชีพิเศษนะ ไม่ได้บวกตังก็จริงแต่ ประมาณนี้คือแบบ ให้ดูคร่าวๆว่าแบบเวลาเล่นก็เล่นประมาณนี้แหละแต่ ผมพูดตรงๆนะ อย่าหาเล่นดีกว่าเชื่อผม คุณอาจจะรู้สึกว่า ผมอะไรอย่างนั้นนะเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู ผมกลับมาแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรก่อนนี่ ไง เอ้ยแท็กวันนี้แล้ววะ ผมจะให้ดูว่าทำไม <laughs> ผมถึงรู้สึกว่ามันทรมานนี่คือ2ไฮไลท์ที่ผมไปเก็บมาชัยชนะ2อันแพ้5อันไอ้เหี้ย คุณคิดเอาว่าผมจะเก็บไฮไลท์ที่ดูแบบเหมือนจะไม่มีอะไรนะแต่เนี่ยแหละนี่คือสภาพผมที่ผมไปเก็บไฮไลท์นี่แค่โหมดปกตินะ เนี่ยเดี๋ยวมันกดดูล่างได้ไม่ได้มั้ง ในขณะที่ผมเก็บไฮไลท์ M4Y อ่ะผมเก็บแบบว่าเก็บแบบไม่ยากเย็นเลยเนี่ยคุณดูในขณะที่ผมเก็บไฮไลท์ T400 ในการมาประกอบคลิปอ่ะเห็นไหมสภาพนี้เลยอ่ะประมาณนี้แล้วกันเนี่ยสภาพนี้เลยอ่ะ โอ้เป็นรถที่แบบว่าเล่นแล้วก็ pain ประมาณเลยแล้วก็ มาสรุปกันเลยดีกว่าก็ โหไอเทมเยอะซะด้วย ส่วนเดี๋ยวเราค่อยพูดเรื่องไอเทมมาสรุปกันหน่อยว่าสำหรับรถ TC 400นะก็เป็นรถที่ค่อนข้าง ต้องบอกว่าเป็นรถค่อนข้างแบบว่าเก่าแล้วอะก็เลยความสามารถก็อาจจะ ไม่น่าใช้นะก็ต้องพูดตรงๆว่าไม่น่าใช้นะข้อดีอะผมหาข้อดีไม่เจอว่ะคันนี้เอาจริงๆนะเพราะว่าหลักๆแล้ว <laughs> มันเป็นแบบรถถังคือไอ้ความที่แบบว่ารถมันเร็วก็เร็วแบบไม่ได้เร็วกว่าคนอื่นแบบโอ้แม่ง speedrun เลยแบบโหกูแบบเป็น The Flash เลยมันไม่ได้เร็วกว่าคนอื่นอ่ะผมเลยไม่แน่ใจว่าจะให้เป็นข้อดีได้ป่ะนะก็เอาว่ามันมีความคล่องตัวแล้วกันมันยังเป็นรถถังกลางอยู่อ่ะไอ้ไม่เหมือนคันนี้ไอ้นี่รถถังกลางเก๊อ่ะไอ้นี่รถถังกลางยังเป็นรถถังกลางจริงอยู่เรื่องความเร็วนะก็ความคล่องตัวแล้วกันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งแล้วก็ ปืนเหรอก็โหลดเร็วมั้งแต่ว่า ก็ถือว่าแบบค่อนข้างแบบว่า มาตรฐานนะถือว่าเป็นข้อดีแล้วกันแล้วก็ มี space armor นี่ถือข้อดีป่ะวะให้เป็นข้อดีแล้วกันแหมข้อดีน้อยนิดของมันนะให้แล้วกันส่วนข้อเสียเหรอโอ้โหเพียบเลยอย่างแรกเลยเกราะแม่งก็พูดตรงๆว่าอย่างที่ผมบอกอะรถถังกลางสมัยเนี้ยมันก็ควรมีเกราะเว้ยอย่างแรกเลยมันต้องมีเกราะบ้างเว้ยเล็กน้อยก็ยังดีเว้ยแต่คุณเห็นไหมว่า แบบว่าไอ้ที่จะเด้งจริงๆอ่ะก็คือ tier ต่ำกว่ายังบอกว่ายังต้องลุ้นเด้งอ่ะเอาจริงคือคุณเล่นเดี๋ยวคุณรู้เองว่ามันแบบมันจะรู้สึกลุ้นแค่ไหนกันจะทำให้คันนี้เด้งได้กูแบบ Amazing มากเลยอ่ะแบบโหเกาะก็บางป้อมทั้งตัวเลยเนี่ยหลังคาก็ยิงได้นะ อย่าแบบต่ำอย่าให้ฝั่งสูงอ่ะหลังคาแตกนะบอกเลยแล้วอย่างที่สองเลยคือเรื่องมุมกดนะมุมกดนี่เป็นเรื่องที่ค่อนข้างทรมานมากสำหรับคันนี้เหมือนกันนะก็-5นะ รถถังกลางสมัยนี้ผมบอกนะอย่างน้อยก็ควรมีมุมกดคือ-6ก็คือแย่แล้วอะแต่-5แย่กว่าเงี้ยแต่ว่ามันเป็นรถเก่านะอย่างที่ผมบอกผมต้องย้ำว่าเป็นรถเก่าแต่ถ้าใครมีก็ ลองครั้งเถอะเชื่อผมนะ คือถ้าคุณเล่นถนัดก็ดีนะก็ถือว่าดีไปนะแต่ว่า <laughs> อย่าก็ถ้ามีคันอื่นที่เล่นที่แบบว่าเล่นง่ายกว่าก็เล่นคันอื่นเถอะเนาะเนี่ยคันนี้ก็ยังดูดีกว่าเลยนะผมว่านะก็ที่400นะข้อเสียมากมายและอย่างคือ การที่เขาให้ไอเทมเยอะไม่ <laughs> แปลว่ารถนั่นต้องห่วยจริงอ่ะดูดิไอเทม meta ทั้งนั้นเลยเนี่ยเล็งเร็วกระจายสุดลดลง อะไรนะ แบบทำให้เครื่องเร็วขึ้นอีกอันนี้จริงๆผมว่าไม่ต้องใส่ก็ได้โหรถมันไม่ได้ช้าขนาดนั้นนะแต่ก็การที่เขาใส่มาตั้ง4ชิ้นมันหมายความว่าไงวะดูสิ้นคิดมากเนาะ เนี่ยสิ้นคิดมากเลยแบบ มันแบบ โอ้โห4ชิ้นเลยอ่ะเพราะว่า มาพูดถึงเรื่องไอเทมหน่อยแล้วกันเราคงไม่พูดข้อเสียย้ำอะไรกันขนาดนี้เพราะว่ามัน <laughs> คุณเห็นอยู่แล้วว่ามันเล่นยากแค่ไหนวงกด-5กรอกกระดาษแค่นี้ก็เป็นข้อสรุปคลิปนี้แล้วล่ะปิดคลิปได้เลยนะใช่ไหม <laughs> ประมาณนี้แล้วกันก็ เรื่องไอเทมก็ยุทธปัจจัยแล้วแต่คนใส่นะก็แน่นอนมีไอเทมให้ใส่เยอะแยะมากมายซึ่งก็แม่งไม่ดีสักอย่างเลยถ้าใส่เหรอส่วนตัวนะ ผมว่าก็ ปฏิกิริยาก็ได้นะเพราะว่าอย่างน้อยเวลามันเจ็บมันจะเจ็บน้อยหน่อยนะใส่นี่ก็ไม่แย่ ใส่นี่ผมรู้สึกว่าได้ใช้ไม่คุ้มอะไรถึงอันนี้ระยะเวลามันแค่10วิไงแต่อันเนี้ย15วิยิงจริงก็แค่2นัด ก็เลยไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ ส่วนนี้ก็ อันนี้ก็ดูใช้ได้นะเพราะว่ามันอยู่ตั้ง20วิก็เล็งเร็วขึ้นแต่ประเด็นคือคันนี้มันเล่นยากตรงที่ว่ามุมกดมันน้อยไงส่วนนี้เร็วขึ้นไม่จำเป็นนะแล้วแต่คนแล้วกัน ยุทธภัณฑ์ผมใส่อย่างนี้ กระสุนแล้วแต่คนใส่ส่วนผมใส่อย่างนี้7ช่อง ส่วนใครจะใส่อื่นก็แล้วแต่นะนี้ก็ประมาณนี้ถ้า9ช่องผมจะใส่ในนี้ผมส่วนมากผมจะใส่เซตมาตรฐานประมาณนี้อยู่แล้วนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ TC400 นะก็ ใครถนัดไม่ถนัดยังไงก็แล้วแต่แล้วกันนะสำหรับคันนี้ก็ เป็นแค่หนึ่งความคิดที่ไว้ประกอบการตัดสินใจนะ ก็ถ้าบอกว่าคุณมีทองบอกว่าสามารถซื้อคันนี้ได้ แล้วคุณถามว่าซื้อคันนี้ดีไหมครับผมคงจะตอบว่าไม่แนะนำนะ มีคันอื่นที่ดีกว่าเยอะนะในการซื้อนะมันเป็นรถที่เก่าแล้วอย่างแรกเลยคือรถมันเก่าแล้วอย่างคือมันเป็นรถทองซื้อมาก็ขายไม่ได้ถ้าคุณไม่ชอบ คือเป็นรถทองมันไม่ดีตรงนี้แหละจะเลือกซื้อก็ต้องซื้อดีๆอ่ะเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนเป็นรถฟ้าเมื่อไหร่ไงดังนั้นก็ คือแบบว่า ถ้าแบบว่าเรารู้สึกว่าเอ้ยรถคันนี้เราดูมาแล้วเราว่าไม่ชอบแล้วเอาคลิปผมไปประกอบสัญญารู้สึกว่าเฮ้ย ไม่ซื้อดีกว่าเงี้ยรอคันอื่นมาเงี้ยก็อะไรนะ จะได้ไม่เสียทองฟรีนะเพราะผมรู้สึกว่ารถมันไม่คุ้มค่าการเสียทองอะไรแต่สมมติใครได้จากกล่องมากล่องกาชามาแล้วก็แล้วแต่แล้วกันเนาะเอาไปเล่นก็ได้แล้วแต่ ถ้ามีคันอื่นที่ดีกว่าก็เล่นคันอื่นนะครับผม เรามีคันอื่นก็เล่นคันอื่นไปใช่ไหมคันนี้มันเก่าแล้วก็ต้องทำใจนะว่าสเปคมันจะ โดนหลายๆคันตบอะนะมันสู้ลำบากอยู่ประมาณนึงนะ ก็ถ้าเล่น ก็ถ้ามีคันอื่นก็เล่นคันอื่นนะอันนี้คือเป็นคลิปนึงที่ไว้ประกอบการตัดสินใจนะคุณจะซื้อ TC400 หรือไม่หรือว่าคุณควรจะเล่น TC400 หรือไม่แต่ผมคงไม่ได้บอกให้คุณขายใช่ไหมเพราะว่าเป็นรถทองนะเก็บไว้ก่อนก็ได้นะถ้าเป็นรถฟ้าเดี๋ยว ถ้าคันนี้เป็นรถฟ้าเมื่อไหร่ก็อาจจะเป็นข้อดีอีกหนึ่งข้อก็ได้นะ ไม่น่าใช่นะอันนี้ข้อดีบอกว่าข้อดีแหละถ้าเป็นรถฟ้านี่คือขายทิ้งได้เลยก็คุ้มไงคุณได้มาก็คุณได้ปุ๊บรถไม่ดีขายทิ้งแม่งเลยแต่ตอนนี้ยังอะถ้าคุณได้มาแบบว่าสุ่มกล่องนะ คุณอาจจะต้องทำใจว่ามันอาจจะดองคลังนะแต่ถ้าคุณเล่นถนัดก็อันนั้นก็ถือว่าดีใจด้วยนะเพราะว่าผมขนาดผมมีรถคันนี้ตั้งนานแล้วนะสมัยนู้นน่ะมาเพราะว่าคันนี้ ผมยังต้องดองคลังอ่ะเพราะว่ามีรถคันอื่นที่น่าเล่นกว่าแล้วเล่น มันเล่นอึดอัดน้อยกว่าพูดตรงๆนะ-5นี่มันไม่ไหวจริงว่ะมันเล่นยากมากเลยแบบ ด้วยความที่ World of Tanks Blitz มันยังมันไม่ใช่แบบราบไงมันก็มีแบบเนินนิดๆหน่อยๆอ่ะแบบเนินเตี้ยเนินสูงอ่ะไอเนินเตี้ยๆเนี่ยทำเราหงุดหงิดได้นะถ้าคุณกดไม่มีอ่ะมันจะประมาณนี้ไหม สำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมนะก็ ใครชอบฝากกดไลค์นะกดติดตามนะแล้วก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะว่ารถคันนี้สำหรับคุณแล้ว มันน่าเอามาเล่นหรือไม่น่าซื้อหรือไม่ หรือว่ามันดีหรือไม่ในความคิดของคุณนะสวัสดีก็ขอลาไปเท่านี้ครับผมนะ